ผมมาอยู่กับต้นยางนาใหญ่ๆอยู่สี่ต้นโอ้ยมันใหญ่ขนาดไหนคุณผู้ชมดูสิครับนี่ อันเนี้ยผมโอบไม่รอบนะ ผมว่าพวกเนี้ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีนะผมว่านะไอ้ต้นอโศกเนี่ยนะครับมันก็จะบดบังแสงอาทิตย์นะครับที่จะส่องไปยังอาคารเรียนอาคารเรียนก็จะร่มเย็นนะครับโอ้โหนี่ครับ สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ริมรั้วนะครับของโรงเรียนบ้านโคกระเหยนะครับ ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมครับ ต่อหน้าคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือ ต้นยางนาใหญ่นะครับคุณผู้ชมจำนวนห้าต้นนะครับโอ้โหมันมันงามนะครับคุณผู้ชม อ่าผมขี่รถผ่านไปผ่านมานี่หลายครั้งนะครับวันนี้ได้โอกาสดีนะครับ จึงขอมาแวะถ่ายให้คุณผู้ชมไปไปร่วมนะครับร่วมดูร่วมชื่นชมนะครับไปกับ โรงเรียนแห่งนี้นะครับที่ได้มีการปลูกต้นไม้นะครับ และต้นไม้ก็เติบโตสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชม นี่ครับปลูกที่ริมรั้วนะครับรั้วนี่สวยงามนะครับคุณผู้ชม ข้างหน้าก็จะมีเด็กๆนะครับเล่นวอลเลย์บอลกันอยู่นะครับ นะ นี่ครับสองต้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ สวยมากเป็นพิเศษเลยครับคุณผู้ชม ต้นเขานี่แบบแตกเป็นเป็นทางยาวเนาะนะครับ นะครับดูเผินๆนี่นะครับต้นนี้นะครับ เหมือนต้นสะแบงเนี่ยเปลือกมันแตกมากๆนะครับแต่ว่าเออมันเป็นต้นยางนานะครับคุณผู้ชมนี่ครับ อ่าต้นต้นยางนานะครับของโรงเรียนนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยมีอยู่ห้าต้นเนาะแต่ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับคุณผู้ชมมีอยู่ส่วนข้างหลังอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูหนุนทิวทิวหน่อยนะครับนะครับ แล้วจะพามาเดินดูต้นอโศกอินเดียนะครับซึ่งเป็นแถวสวยอีกต่างหากนะครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับอันดับแรกผมจะพาคุณผู้ชมไปดูต้นยางนาก่อนนะครับนี่ดูให้เต็มตาไปก่อนนะครับส่วนที่อยู่ตรงนี้นะครับ เอาแบบจุใจผมไปเลยนะครับคุณผู้ชมก็อ่าร่วมยินดีไปกับผมนะครับที่ได้มาชมต้นไม้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นู่นครับ แต่กิ่งก้านสาขาออกไปนู่นนะครับความสูงเขาก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับนู่น สูงพอควรเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งหลังโรงเรียนบ้างนะครับทีนี้ อ่ะนี่ครับคุณผู้ชมครับส่วนที่อยู่บริเวณด้านหลังของโรงเรียนนะครับ ก็จะมีสระนะครับซึ่งบริเวณรอบๆสระนะครับก็จะมีต้นยางนานะครับ ยืนต้นอยู่บริเวณโดยรอบนะครับแต่ตอนนี้สระเหมือนจะไม่มีน้ำผมจะพาคุณผู้ชมลงไปตรงนี้เลยนะครับนี่ อ่ะนะครับ เราจะได้ดูแบบต้นยางนาแบบเต็มเต็มตานะครับนี่ ครับคุณผู้ชมครับ ไอ้ที่มองเห็นเมื่อสักครู่นี้เนาะนะครับ ก็คือไอ้สี่ห้าต้นนี้นะครับใหญ่นะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ นู่น สูงใหญ่นะครับท้องฟ้าอาจจะมืดๆหน่อยเนาะนะครับอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยฝั่ง ฝั่งนี้นะครับก็จะมีต้นยางนานะครับนี่ ยางนายางนานะครับสูงๆนะครับสวยๆนะครับ อ่าแล้วก็จะมีต้น อ่าตะแบกนะครับตะแบกแล้วก็ต้นยางนาเนาะ อันนี้ก็จะเป็น มะค่าโมงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ ไม่รู้มันจะหล่มหรือเปล่า ถ้าถ้าเหยียบได้ผมก็จะเหยียบเดินไปนะครับอ่าเหยียบได้ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เป็นเป็นสระเนาะแต่ว่ามันตื้นเขินแล้วนะครับ อ่าถือว่าบริหารจัดการพื้นที่ได้ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าข้าง อ่าข้างหลังนะครับ ที่ปลูกต้นไม้ใหญ่นี่นะครับ จะจะไม่ได้อยู่ใกล้บริเวณตัวอาคารนะครับ ห่างกันเลยนะครับ ก็เลย ทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่อาจจะโดนลมพายุต่างๆนะครับ ถึงจะหักโค่นอะไรยังไงก็ไม่ถึงตัวอาคารนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ สวยไหมครับ โอ้เป็นเป็นทิวเลยนะครับ ยางนานี่นะครับ เนี่ยครับ ถ้ายางนาเนาะมันมันได้มันได้น้ำเนาะ ครับ หน้าฝนหนักๆนี่ฝนก็จะตกลงมาแล้วก็จะท่วมขังนะครับ น้ำนะครับที่มันอยู่ บริเวณในสระนี้นะครับ มันก็จะทำให้ ต้นยางนานะครับ ซึ่ง ชอบน้ำนะครับ ยางนาเป็นไม้ที่ชอบน้ำอยู่พอสมควรเลยนะครับ มันก็จะเจริญเติบโตได้นะครับ สมกับชื่อยางนาเขาไปนั่นแหละครับ มันอยู่ในนาเนาะนะครับ เห็นไหมครับ ต้นงามๆเลยนะครับ ฝั่งนู้นมีอยู่สามต้นครับคุณผู้ชมใหญ่ๆเลยนะครับเห็นไหมครับ โอ้โห อ่ะนะครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นพวกต้นกล้วยต้นอะไรเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูแต่ใหญ่นี่อยู่สี่ห้าต้นนะครับ ผมจะ อ่ะต้นนี้มันดำเนาะผมจะไปตรงที่มันไม่ดำเนาะ อ่ะตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับคุณผู้ชม ผมมาอยู่กับต้นยางนาใหญ่ๆอยู่สี่ต้นโอ้ยมันใหญ่ขนาดไหนคุณผู้ชมดูสิครับนี่ อันเนี้ยผมโอบไม่รอบนะ ผมว่าพวกเนี้ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีนะผมว่านะนะครับ คุณผู้ชมดูสิครับมันมันงามมากนะครับอันนี้ออกเป็นคู่แล้วนะเนี่ยนะ น่าจะมาจากจุดเดิมต้นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีการแตกออกนะครับ กลายเป็นฝาแฝดไปเลยนะนี่นะครับ โอ้โห ผมพบไม้ใหญ่แล้วผมรู้สึกชอบนะครับคุณผู้ชม ไม่รู้เป็นยังไงหัวใจมันตึกเต้นนะ นี่ครับ เอออันนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่ที่สุดในโรงเรียนนี้นะที่ผมเห็นมาเลยนะครับนี่ เนี่ยต้นนี้นะครับ เนี่ยรับรองว่าผมโอบไม่รอบอย่างแน่นอนเนี่ยอ่ะผมจะโอบให้ดูนะครับนี่ครับ มานี่ อ่านี่ครับโอบไม่รอบนะครับ เส้นรอบวงเนี่ยผมว่า สองร้อยเซนไม่อยู่นะครับเนี่ยต้นนี้นะครับ โอ้มีใครมาเอาอะไรมาขีดฉีดพ่นเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยขึ้นโคนเลยนะครับนี่ ตรงนี้จะสูงกว่าเพื่อนนะครับอันนี้จะต่ำๆหน่อยนะครับ โอ้ ใครว่าไม่งามมาดูเลยนะครับนี่งามจริงๆอือ ครับ นี่ครับ อู้ งามนะครับอ่ะต้นอีกสองต้นฝั่งนี้ก็ใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้โห เนาะนะครับได้มาเห็นแล้วมันมีความสุขนะครับนี่ครับ เนี่ยผมเลยอยากเห็นเห็ด <laughs> ตอนนี้ อยากเห็นเห็ดมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ อ่าโซนโซนฝั่งนี้นะครับ จะเป็นโซนสวนเกษตรนะครับ ของโรงเรียนเนาะนะครับ ก็มีการปลูกมะนาวนะครับ เนี่ยมะนาวให้ผลดีนะนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ ผลมะนาวถือว่าดกเลยนะครับนี่ครับ อืมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูต้นอโศกฝั่งนู้นนะครับอโศกอินเดียเนาะ อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ บริเวณ สนามฟุตบอลของโรงเรียนแล้วนะครับ และต่อหน้าผมตอนนี้ก็คือต้นอโศกอินเดียนะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านโคกระเหยนะครับ ได้ปลูกไว้นะครับคุณผู้ชมครับ งามไหมครับคุณผู้ชม เป็นทิวเป็นแถวมันแบบอืม เนี่ยครับพอเวลาบ่ายๆนะบ่ายๆมาเนาะนะครับ ไอ้ฝั่งเนี้ยนะครับ เป็นฝั่งที่ตะวันตกนะครับ ไอ้ต้นสนเนี่ยนะครับอ่าขออภัยครับไอ้ต้นอโศกเนี่ยนะครับ มันก็จะ อ่าบดบังแสงอาทิตย์นะครับ ที่จะส่องไปยังอาคารเรียน อาคารเรียนก็จะร่มเย็นนะครับโอ้โหนี่ครับ ถือว่าเป็นไอเดียดีๆนะครับของอาผู้บริหารนะครับที่ท่านได้ ปลูกต้นไม้ชนิดนี้เอาไว้นะครับ นี่ ใบมันหนานะครับคุณผู้ชม นะครับเห็นไหมครับ แล้วอายุมันยืนด้วยไอ้ต้นไม้เนี่ยนะครับ ตอนผมเป็นเด็กนักเรียนเนาะ ผมไปเล่นใต้ต้นไอ้ต้นอันนี้แหละครับ มันก็จะออกกลิ่น แบบสำหรับผมผมก็ว่ามันมีกลิ่นฉุนๆหน่อยเนาะ แต่ว่าต้นมันนะครับ ผมไปดูอยู่ตอนเนี้ยนะครับ ก็ไม่เห็นว่ามันจะโตไปกว่านั้นอีกนะ เหมือนกับว่าต้นมันมันโตโตช้าเนาะครับ มันโตช้านั่นหมายก็ว่าอายุมัน ไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆนะครับ อยู่กับเราได้นานๆนะครับ ปลูกครั้งหนึ่งนี่โอ้โหนะครับ และโซนฝั่งนู้นนะครับ ของโรงเรียนเนาะก็จะมีการปลูกต้น หูกวางนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นร่มเงาอีกนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะครับ แล้วก็นะครับส่วนส่วนข้างหน้านี่นะครับ จะมี ต้นจันผานะครับ แล้วก็ต้นหางนกยูงครับคุณผู้ชม โอ้ยคุณผู้ชมลองคิดภาพดูนะตอนที่มันออกดอกนะครับ มันก็จะแดงนะครับ แดงส้มนี่เป็นทิวเป็นแถวเลยนะครับ ตั้งแต่นี่มาตลอดนี่เลยนะครับ โอ้โห ผมเรา ขอชื่นชมเลยนะครับ ไอเดียของผู้บริหารนะครับ ไอเดียของคุณครูนะครับ ที่ ดูแลเรื่องสถานที่แห่งนี้นะครับ ท่านได้ปลูกต้นไม้ไว้อย่างสวยงามนะครับ และสำคัญนะครับ เนี่ย สีหญ้านี่มันเขียวเนาะ ฉากข้างหน้านี่นะครับ ข้างล่างเขียวข้างบนเขียวต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาที่มาเล่นออกกำลังกายนะออกกีฬาเนี่ยนะครับ สนามตะกร้อสนามวอลเลย์นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีร่มเงาด้วยเป็นร่มยางนาที่ผมเปิดรายการตอนแรกเนาะโอ้โหดีจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อ่ะโอเคครับวันนี้มีความสุขมากๆนะครับ ที่มาชมโรงเรียนบ้านโคกระเหยนะครับ ได้มาชมต้นไม้สวยๆจากที่นี่นะครับ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ